ถัดมาครับ
เราอายุน้อยอ่ะ ไม่ใช่อันนี้เกลียด
โอเค
คุณธ
อะไร
นาวุฒิอมรไพโรจน์
มิงคือมิงคืออยู่ใน
คุณธธนาวุฒิอมรไพโรจน์ คุณธนาวุฒิ อมรไพโรจน์ แข่งอยู่แข่งอยู่บอกจ้ะ แข่งอยู่บอกจ้ะ
จาก main event นะครับเหลือเวลาการแข่ง ห้า นาทีครับประกาศจาก main event นะครับเหลือเวลาแข่ง
สองโชว์ดีไวไนท์สองใบ
ห้า นาทีนะครับขอบคุณครับ
แล้วก็เอาหงอคงเข้ามา
น้ำแสง
ใช่แล้ว
น้ำแสง ดี วาย ไน
ถัดมาครับคุณ
มันเยอะดีฮะ
วันนิดาอ่องเอิบคุณวันนิดาอ่องเอิบ อยู่ไหมครับผู้ร่วมงานครับคุณวันนิดาอ่องเอิบครับผม คุณวันนิดาอ่องเอิบ
สามสี่ห้า ขอแถม
วันนี้เข้ามาแถม
เงียบกริบเงียบกริบ
แถม ดี วาย อ่ะ
อ่าไล่ฟรีดีไวไนท์หนึ่งใบในมือ
เงียบกริบข้ามนะครับคุณวันนิดาอ่องเอิบ
ให้ครับ
ผ่านราคาอยู่หลังหมดเลย
ถัดมาครับคุณรังสิมัน
อ่านหน่อยนะ
อ่านก่อนอ่านก่อน
มาลีแย้ม
คนนี้ลงแถมบวกพลังงอคง
คุณรังสิมันมาลีแย้มครับผม
เอ็มพี ลบ อ่า คนนี้บอกว่าดีไวไนท์เข้ามาได้การตีแล้วก็ได้ได้ได้ไม่ตายจากการต่อสู้แล้วบวกพลังแป๊บหนึ่ง
อยู่ไหมครับ แข่งอยู่บอกจ้ะ เอ๊ะท่านก็จัดนี่นะ
ถ้าใครสู้กับดีไวไนท์สูญเสียอบิ
มีตัวไหนไล่เปียไหม
อ่ามีหงอคงเรียกตัวเองมาเฟีย
ประกันตาย
ใช่แล้ว
หนึ่งลงครับ
ให้หา
อ่ะถัดมานะครับถัดมา
สี่
ให้ให้ทิ้งเสิร์ชเลย
ไคเซอร์
โอเคโอเค
คุณสุวิทย์ คุณสุวิทย์บรรดารัตน์ครับ ใช่เลย
เจ็ดลง
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่สี่
ให้ให้ให้
อ่าถัดมาครับได้แก่คุณธนกรแซ่อิงแซ่อึ้ง
ไล่ฟรีในมือ
ครับผม
คุณธนกรแซ่อึ้ง
ผ่านครับ
ก่อนผ่านดึงเด็กตัวเอง
อยู่ไหมครับผม
ว่าแล้วเชียว
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับผม
สองเรียกตัวเองอีก
ถัดมาครับ คุณพลกิษณะพื้น
บวกตามตัวเอง
อ่าโจการ์ดหนึ่ง
แสน
คนนั้น
ใบ
คุณพลกิษณะพื้นแสนครับ
บวกให้สองหรือสาม สาม
อยู่ไม่เอ่ย
น่าจะบวกให้ สาม
โอเค
สามไม่ถูกทำลายในการต่อสู้
ได้รับรางวัลกิฟต์แพ็คครับ
โจมตีข้ามไปเดฟไลน์ได้โอเค
สามสี่ก๊อป
เบอร์โทรศัพท์
นี่กลับกองหาคนนี้เข้ามาในสนาม
คือไว้ไก่
อ่า เออโป๊ยไก่โชว์อีกสองใบ
หาธาตุน้ำ
ถัดมาครับได้แก่คุณ อนุชิตศิลารักษ์
โชว์สองใบนี้นะ
อ่า
พี่ไม่ได้แข่งหรอก
อ้าวข้ามลายเอาตัวยกอบีก่อน
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสาม โฮลี่เวิลด์
โอลิเวอร์ยกอบี
ครับแต่เหลือแปด
อาถัดมาครับถัดมาถัดมา
สิบแปดเอาลงชาย
คุณ
สี่ครับ
รอทบีอ่าผ่านแล้ว
โหมีแต่คนลายมือหายากครับอุ้ยคนนี้นี่อ่านง่ายคุณณัฐภาคลาม
ตัวตีตัวหน้า
คุณณัฐภาคลาม
เอาเช็ค
ได้รับรางวัล Impact ครับผม
ผ่านแล้ว
อืม
หาเชนจิ้งขึ้นมือเนาะ
ครับ อืม
เอาละครับ
เบรกไปหนึ่ง
ตอนนี้
ก่อนนะ ยกเลิกโดย พี เอ ไม่ได้ผ่านนะ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้สู้หนึ่งคนคนที่สู้ด้วยต่อสู้ด้วยสูญเสียอาบิคนคนนี้ยกอาบิอยู่ไม่ได้ไม่ได้
มีไหม มันยกเลิกไม่ได้
อ่า
อ๋อยกเลิกโดย
ยกยกเลิกอ่าคนนี้สูญเสียอาบิ
พี เอ ไม่ได้ ยกเลิกไม่ยกเลิกอดีตกัน
ยกเลิกบีเหมือนกันงั้นไม่มีอะไรละ
โอเค มองมองดีๆนี่เลย
หมดเวลาการแข่งขันครับ ตัดสินแจ้งผลได้เลยครับ
หมดเวลาการแข่งขัน
ตีนะครับ
ห้าหกตี
main event นะครับ
สองสามบ้างนะ
ทีเดียวครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งก๊อป
อืม
ถัดมาครับคุณนี่เลยนี่นี่
กันตี
ให้จั่วเนาะ
คุณ
ให้จั่ว
ฉัตรถวัฒน์บุญมาก
แปดลงแปดลง
คุณฉัตรถวัฒน์บุญมาก
ดังซาร่า
อยู่ไหมครับ คุณฉัตรถวัฒน์บุญมาก
มีป้ายผ่านแล้ว
คุณฉัตรถวัฒน์บุญมาก ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับ
สิบห้าสิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
คุณภัควัฒน์วิสุทธิ์โปติกรครับผม
ใช้ไปหนึ่งละ
ครับ
คุณภัควัฒน์วิสุทธิ์โปติกรครับผมอยู่ไหมครับ คุณภัควัฒน์ วิสุทธิโปติกรครับ
นี่วิ่งผ่าน ยกอบิ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับ
สองสามก๊อป
ให้ครับ
คุณมารุตวงพระรามครับ คุณมารุตวงพระราม คุณ
สี่เรียก
สองครับ ใครอยากนี้ได้
อ่า
ประกาศจาก main event นะครับ ขอให้เดินมาแจ้งผลโดยด่วนเลยนะครับ เพราะว่าตัดสินครบทุกคู่นะครับ ประกาศจาก main event นะครับ ขอมาแจ้งผลโดยด่วนด้วยนะครับ
ว่าสี่เรียกแล้วไม่ให้
อ่านว่าดู
<coughs> ถ้าห้าเรียกแทรก
อยู่ที่อ่าน
ห้าหก Word of Fire
อ๋อ เอา New Hope ไล่บทไฟ
อ่าเอาวานเรียก New Hope
มาเรียก New Hope ให้ครับ
ครับผม
เอาไฟไล่มา
อ่าถัดมานะครับถัดมาถัดมา ได้แก่คุณ
New Hope
เอา New Hope แทน
คุณสดุดีปานด้วง แข่งอยู่
เอาโลก็อตมืด
บอกครับ
ให้ครับ แบบนี้
เหลืออีกสอง กำลังใช้ skill อยู่ เจ็ดแปดเจ็ดแปด
ถัดมาครับ คุณ ธานนท์ก่อเกียรตินาราครับ คุณธานนท์ก่อเกียรตินาราครับผม
ได้เรียกเนาะ
อยู่ไหมเอ่ย อ่า
ผ่านละอยู่ defense line หมดเลย
ที่รู้สึกมาแปลกๆจะเกิดอะไรขึ้น
เบอร์โทรศัพท์
หกตีหกตี แซกแซก
อ่ะ
โทษนะอยู่อยู่หน้าแหละอยู่หน้าตัวแทนห้าหกตีเนาะ
ถัดมาครับถัดมาโอ้มีหลายรายชื่อมากครับ
แต่คนนี้เป็นศูนย์
เช็คก่อนพลังเท่าไหร่
พลังแปด อ่าเก้าสิบเอ็ด
คุณท
สี่ใช่ไหมหก
นิสรช่วยดำรงสกุลครับ
ไปสิบยายี่สิบสอง แอดยี่สิบสอง
คุณ
ตามเดวสองในสนาม
ทนิสรช่วยดำรงสกุลนะครับผม
เออบวกอีกสองใช่
อยู่ไหมครับ คุณทนิสรช่วยดำรงสกุลอยู่ไหมครับ
ตีหกตี
คุณทนิสรช่วยดำรงสกุล
สอง skill action ศูนย์หนึ่ง คนที่เลเวลมากกว่าตีไล่จากกอง
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วนะครับ
แล้วรวมร่างเลย
แล้ว
แล้วก็บวกพลังตามเลเวลรวมในสนามผม
ถัดมาครับ
ก็จะเป็น
คุณ
สองนะ รวมร่าง
พระวิทย์แก้วสีบุญ
จากนั้นบวก attack ตามเลเวลของทีมฝ่ายเราทุกใบ
คุณพระวิทย์แก้วสีบุญอยู่ไหมครับ
สามหกเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบบวกไปยี่สิบ attack สามห้า
แท็กสามห้า
ผู้ร่วมงานครับคุณพระวิทย์แก้วสีบุญ
ไม่แซกครับไม่แซก
จวนหนึ่งครับ ไม่ตีก็ได้กัน
อ่า
คุณพระวิทย์แก้วสีบุญ
โอเค
ผ่านแล้ว
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วนะครับ
ไปยี่สิบอยู่ไปสองละ เข้า turn ขอโทษนะมันมีมังกรอยู่ลืมไปขอเอามังกรออกก่อน
ได้ได้ครับได้ ไม่จั่วออกก็ทิ้งไปจั่วใหม่เลยก็ได้
อ๋อโอเคโอเคแต่แต่ว่าเอาเอาเอาให้มันเคลียร์ดีกว่า
จะได้ไม่ต้องคัด ได้
อ่ะถัดมานะครับ
จั่วใหม่ได้แล้วมันลอยไป
ได้แก่คุณ
งงเลยเมื่อกี้นี้
คิดว่าจะหนาว
ได้แก่คุณมงคล
อยู่ๆก็บินออกจาก
ไพจิตรปภาพรนะครับ อยู่ไหมครับ
อยู่ๆก็บินออกจากกอง
คุณมงคล
โดย เอ็ม พี ค่าใช้ skill ลบหนึ่งด้วยโอ้ดี
ไพจิตร ป
เขาเทิร์น
ภาพรครับผม
การ์ดหนึ่งใบโจทย์ละหนึ่งใบจุดใบหนึ่ง
อยู่ไหมเอ่ยคุณมงคลไพจิตรประภาพร
เบรกเบรก
ครับ
ไปยี่สิบสองอยู่
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วนะครับ
สี่ก๊อป ให้ไหม
ให้ครับ
ถัดมาครับคุณ
พลังจะเยอะไปไหน
ขอแถมขอแถม
คุณณัชพล ดำบุญเทิดครับ
เอ็ม พี ไม่หมด
ลบล่าง
คุณณัชพลดำบุญเทิดอยู่ไหมครับ
ขอโทษ เอ็ม พี ไม่หมด
คุณณัชพลดำบุญเทิดอยู่ไหมครับผม
อืมทำอะไรดี
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วครับ
เมื่อกี้ได้สองไว้เออช่างมัน
เมื่อกี้ไม่ได้ส่งเพราะว่าคนนี้พลังเยอะกว่า
คุณอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
ไม่มันเป็นใบรอง
อะไรนะครับ
ก็ถ้าตามลงล่างกันเป็นใบรอง
อ๋อเป็นเป็นรองก็ต้องตีตัวหลัง
สังเกตใบรองได้
อ่านไม่ออก
แทน อ่า
อ่านไม่ออกสักคนเลยครับ
ใช่
คุณณัฐพลพุ่มทองอยู่ไหมครับ
อ๋อมันตีใบรองได้
คุณณัฐพลพุ่มทอง
ถ้ามีคนอื่นทำไมตีใบรองได้
ถ้าอย่างนั้นต้องแก้ให้ตาย งั้นแก้ตายห้าหก
เอาอะไรครับ
ห้าหกเอาเอานิวโฮปครับ แต่ยังไม่ต้องทิ้งใบหนึ่ง
ถัดมานะครับได้แก่
ไม่หก
อ่าแล้วแล้วตอนนั้นบวยใช้หมดพอดีเนาะ
คุณ
เมื่อกี้หกตีไงไปสอง
อ๋อ
ตีแล้วเหลือสอง
อ่างั้นก็
คุณสิริกมลหอมสุคนครับ
อ่าแก้
คุณสิริกมลหอมสุคนอยู่ไหมครับ
แปดนี้ครับ ประกาศ
อืม
อ่า
คุณสิริกมลหอมสุคนอยู่ไหมเอ่ย
งั้นแป๊บนึงนะคนนี้คนนี้คนนี้ต้องอยู่นี่ก่อน
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วนะครับ
ตายหนึ่ง
จะไปสองอ่าสองสี่
ถัดมาครับคุณยอดประพล
แปด
สุขะเสวต
ขอคิดก่อน
คุณยอดประพลสุขะเสวต
อันนี้เป็นทิกเกอร์นะมันบวกถาวรอ่า
อ่า
ยิงบลัดขาดกง
ถัดมานะครับได้แก่ คุณโชติภาควสุมงคลครับ คุณโชติภาควสุมงคลอยู่ไหมครับ
แก้ไงดีแก้ไงดี
ขออนุญาตขัดจังหวะบนเวทีสักครู่นะครับประกาศจาก main event นะครับการแข่งขัน main event รอบที่สามจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับขอให้ผู้แข่งขันประจำโต๊ะแข่งขันได้แล้วนะครับ ประกาศจาก main event นะครับผู้แข่งขันทั้ง main event รอบเด็กและรอบผู้ใหญ่นะครับขอประจำโต๊ะแข่งขันแล้วนะครับสำหรับในรอบเด็กรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ
ให้กงเข้ามา อ่า อ่าคนนี้โดน
ซึ่ง
โดนยิงไปก่อนซึม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีการมอบรางวัลของเด็กต่ออีกภายในสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับรอบผู้ใหญ่ก็จะแข่งต่ออีกสองรอบหลังจากรอบนี้นะครับขอบคุณครับ
แล้วกงร้อนใคร ร้อนดิวโป๊บดิวโป๊บห้ามสั่งการ
ถัดมานะครับคุณ
กงเข้ามา
คุณภวิทย์แก้วสีบุญครับ
ประกาศร้อนคนนี้ ให้ตีตัวหลัก
คุณภวิทย์แก้วสีบุญ
กันสวนกันสวน
คุณภวิทย์แก้วสีบุญอยู่ไหมครับ
อ่ะเข้ามาสู่ซับเทิร์นเราต่อ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับผม
อ่าใช้ใช้ไปแล้วสี่ ห้าหกก๊อป ในลายนี้
ถัดมาครับคุณชยุทธโชคดี แข่งอยู่หรือเปล่า
อืมทำไงดี
ถัด มา
Main event นะครับขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
เจ็ดแปดก๊อป
เวลาแข่งขัน สี่สิบนาทีนะครับจะหมดเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วครับ
ให้ครับ
ก๊อปคนนี้แหละ
เหมือนเดิมนะครับเป็นชุดราวนะครับหมดเวลาปุ๊บวางการ์ดปั๊บนะครับจะเดินไปตัดสินผลให้แต่ละคู่นะครับ
โวยกาโชว์สองใบ โชว์สองใบเดิม
เริ่มแข่งได้เลยครับ
ไม่สองใบนี้มันอยู่บนมือ
ใช่มันยังไม่ได้ลงมาผ่านราคาผ่านละ
อยู่บนมือดีแล้ว ลงมาเดี๋ยวเตะเตะร้อยไม่ดี
ถัดมาครับคุณ
ถ้าจะจวด
เบญจพลวชิราสุริยาครับ อ่ะเหมือนชื่อเหมือนเหมือนเคยเรียกชื่อนี้ไปแล้วคุณเบญจพลวชิราสุริยาครับ อยู่ไหมครับผม
ยกเลิกอีกไหม
ไม่ยกครับไม่ยก
คุณเบญจอ๋ออ่ะ
สองตีเลยครับ
เบสศูนย์ป่ะ
ถึงว่าสิทำไมชื่อคุณ
วิทัศน์ครับ
โอวิคัต
คุณ จำชื่อได้แล้วครับดูหน้าก็จำได้แล้ว
กี่ไทม์กี่ไทม์
สองห้ามสองห้าม
ไม่มีการเตรียมแต่อย่างใดนะเพราะว่าเขาเขียนชื่ออ่านออกง่ายมาก
ปล่อยใต้ปล่อยใต้ ทางที่สองหนึ่งสกิล
โอเคครับ
ถัดมาครับคุณ
เฮ้ยไม่ใช่สิไม่กลับไม่กลับ
ภูวดล
แยกมาก
แสงทีวงศ์
กันตาย
คุณภูวดลแสงทีวงศ์อยู่ไหมครับ
สามสี่สามสี่
อันนี้คือ
เอาออกจากเกม
คุณภูวดลแสงทีดล
ใช้ไปแล้วหนึ่ง
ไม่อยู่ขออนุญาตผ่านนะครับผม
สองสาม
เหงาเลย
อ่ะ
ถัดมาครับ คุณ ภัทรพงศ์กวงสุด
โอเคครับ
ครับ
คุณภัทรพงศ์กวงสุดอยู่ไหมครับ คุณภัทรพงศ์กวงสุดอยู่ไหมครับ
แอนโทนีที่ป้าผ่านแล้ว
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วครับ ถัดมาครับคุณ คุณอะไรดี
เอ็ม พี มีห้า
ครับ
สองก๊อป คนนี้
ห้า
คุณณัฐพลนอกกระโทกครับ
ได้แถม
แข่งอยู่ บอกจัดเลยครับแข่งอยู่
ไอตัวเตะเนี่ยแหละไม่ไม่ค่อย work อยู่ๆก็เตะของเขาเข้ากอง
สาม เรียก
ห้าเรียกเตะเรียก
เหลืออีกสอง
รีบไปไหน รีบเหรอ
อ่ะถัดมานะครับ
ได้ได้ได้
สองก๊อปอีก
ได้แก่คุณ
อ่า
คุณศิระภพบุญศิระนันท์ครับ
จะออกอะไรไป
อยู่ไหมครับคุณศิระภพบุญศิระนันท์อยู่ไหมครับผม คุณศิระภพบุญศิระนันท์
บวกพลังบวกพลัง ตูนตูนหยิบตูนหยิบนี่หน่อย
นี่ก็ได้ครับ
อะไรก็ได้ วันนี้นี่มันมันเยอะกว่านั้นอ่ะเยอะกว่านั้นมากครับบอย
ยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อใครใครเยอะกว่านั้นผมคงมีให้ไม่ไหว
เดี๋ยวก่อนนะ สมุดอยู่นี่อยู่นี่
อันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวกัน นี่บวกไปสองจุดละผ่านแล้วครับ
ไม่ผมมีเกิน
อ่ะถัดมาครับ คุณ
โอเคโอเคงั้นวางก่อนวางก่อน
แทบจะไม่เหลือชื่อที่อ่านง่ายๆแล้วครับ
วางให้แล้ว
ผ่านแล้ว
คุณ คุณพงศธรวงศิริครับคุณพงศธรวงศิริอยู่ไหมครับ คุณพงศธรวงศิริออก
ห้าออกครับ เจ็ดอิน
อืม
แต่คนหนึ่งกับเอาโจทย์
อ่ะถัดมาครับผมได้แก่คุณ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 
คนนี้ทางการไม่ได้อยู่นี้ไป วางไป
นี่เลยอ่านง่ายคุณปวเลศ สุวรรณเพทา
สามสี่ skill ลอสคนนี้ เอากลับกอง
อ่า
ไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้น
นี่ลอสได้
จำได้ พอยกมือปุ๊บ
อ่า skill คนนี้ครับแล้วบวกไปอีกคนละสอง
คุณได้เลย
อ่า
อ่ะถัดมานะครับได้แก่คุณ
ห้าหก
เอาขึ้นมือ
อ่านิวโฮปเลือกวิดดอม
ให้ครับ
คุณสันติการยะคามิน
เลือกวิดดอมอยู่แล้ว เอ้ย
คุณสันติการยะคามิน
ไม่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 ต้องไม่ต้องโทษที
อ่านนามสกุลถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอล
สอง
ครับคุณสันติการ
ไม่เตะร้อนไม่เตะร้อน
ไม่มีสี่แล้วสองสี่อ่ะ
ยะคามิน
สองยังอ่ายังยังไม่เตะร้อนครับ
อยู่ไหมครับ ไม่อยู่ขออนุญาตข้าม
โอเคอ่ะ
แหวบ
ห้าออก
สมสี่ล้อสกิล
โอเคโอเค
ถัดมาครับคุณ
โดน ไหลก็ได้ได้โจไปเนาะ
จตุรงค์สุพัฒนศิลป์ครับ
มาแล้วครับพร้อมพร้อมพร้อมท่าเดิมเลยผ่านแล้ว
คุณจตุรงค์สุพัฒนศิลป์ครับผมอยู่ไหมครับ
ก่อนผ่านห้าเรียกตัวเอง
คุณจตุรงค์สุพัฒนศิลป์
ให้ครับ
อยู่ไม่เอ่ย คุณจตุรงค์สุพัฒนศิลป์อยู่ไหมครับ
เจ็ดกับกองล็อตหนึ่งใบ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วนะครับตอนนี้เหลือกิฟต์
นี้ก็ได้
ล็อตคนนี้แปดเรียกตัว่เอง
แพ็คอยู ห้าซอง
เอาคนนี้ดีกว่า
เพราะคนนี้มันยกเลิกบี มันลอสด้วยบีใช่ไหม
ครับผมนี่บวกไปสามละ คนนี้จะบวกไป
ถัดมาครับคุณ
น้อยกว่าคนนี้หนึ่ง นะ
ริข
เข้าเธอเอ็ม พี บีสี่
ทารินณราแย้ม
ดีแหละ
คุณริขทารินอ้าว น้องการเหรอ
ไม่จริงนะ
เกต
ห้าครับ
มีอยู่สี่
ถัดมา
ใช้ซิล
ห้าหกก๊อป
อ่า
คุณธีระ ธีรวัฒน์พิทักษ์ เขตขัน อะไรในทำนองนี้นะครับ คุณธีรวัฒน์ พิทักษ์เขตขัน อยู่ไหมครับ
เจ็ดเรียก
อ่า
รวมล่างผ่านแล้วครับ
ตีออไม่ได้แล้ววะ อยากตีจังเลย
อ่าถัดมาครับเหลืออีกหนึ่งสองแล้วก็ผ่านนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครครับ อ่านไม่ออกเลยครับอันนี้เลิกอ่านไปแล้ว อ่านไม่ออกสักอัน
จะเลี้ยงมือไม่ไหวแล้วฮะ
ถัดมาครับคุณสุชิต
ไม่มาให้เขาสักที
กุลบรรทมศิลป์ คุณสุชิต กุลบรรทมศิลป์ แข่งอยู่บอกจัด
สองใบรองครับ
ตีใบลองได้จาก
ตรงนี้ไง
อืม
หนึ่ง
<coughs> อารอดอบีปุ๊บคนนี้ก็จะแซกแล้วเบสศูนย์
ล้อบีปุ๊บจะตีหัว มันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่มีใช้คุณตี้เฉย
ถัดมาครับ
อ๋อ
ๆคุณตี้เฉยๆแต่มันมีทัด
คุณ
ฟีดเลยฟีดเลย
คุณคุณคุณ
สามสี่รีเฟก
อ่านไม่ออกเลย
เพราะเมื่อกี้ฟรีสำเร็จต้องมีรีเฟกแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าน ไม่ออกสักคนเลย
แย่แล้วโดน skill ในชายเล่นงาน
ฮีโร่โค้ดเทวาสุขาวดี
คุณ ทิติพงษ์นิธิอภิการ เอ๊ะผมพูดไปแล้วคนนี้
อืม เมื่อมี The World อื่นในชายใช้ไม่ได้
อ่ะซองสุดท้ายขอเรียกรีรันเขาบอกว่าคนนี้อยู่แต่ว่าไปเข้าห้องน้ำคุณเพิ่มพงษ์ดนตรีรถ
โอ้แย่แล้วว่าแวมไพร์ต้องไล่อีฟ
ใช่ อยากได้มีกรอบ
สรุปแล้วได้ไหมอะมาไหม
อ่ะโดนโดน
มายัง
โอเคครับ
ระหว่างที่แวมไพร์กำลังจะลากอีฟ
อ่าครับ
ลากมาก่อนเลยแล้วกัน
อ่ามูมูไป
ใช้ไปสี่
มีบัตรไหมครับไม่มีนะ
ก็จะเป็นสี่เท่ากัน เป็นสี่เท่ากัน คนนี้ละกัน อันวิน
อ่ะโดนใบลองทำสอง
ทำสองใบลองอีกทีนึง
โอเค
เอาเอาตัวใบลองให้หมดเลย หาราคา
ใช้ไปแล้วสี่
ยืนนี้นะ
จบสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ การแจกกิฟต์ของเรา
เบรกเบรก ห้าหกลงมารีมูฟคนนี้ รีมูฟมิติกหนึ่งใบจากนั้นแอทแทกบวกสามตามค่าไล่
บวกสิบห้า
เบรกเบรกคนนี้ด้วย
ห้าเมื่อโจมตีถือถูกโจมตีลบตามค่าไล่มากสุดของมิติการในสนามฝ่ายเรายกเลิก
ยกเลิกไม่ได้
เรายกเลิกมิติฝ่ายตรงข้ามไม่ได้
อ่าครับ
โอเคครับให้มูหกห้า
แอทแทกบวกไปสิบห้าก่อน
เป็น
คนนี้
เป็น
โมเล็ก
ยี่สิบหกยี่สิบหกบวกหก
อ่ายี่สิบหก
เป็นสามสอง
ยี่สิบหกสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกแล้วก็ฝั่งโน้นลบห้า ห้าหกเจ็ดแปดตี
ยกเลิกได้ไหม
ยกอ่า ไอ้ลบห้ายกเลิกได้ครับ
โอเค วิทัศน์
เอาวิทัศน์เหรอ
วิทัศน์มันไม่ยกเลิกดีเนาะนั่งอ่านดี
ไม่ไม่ไม่
โอเค ให้เยยให้เยยตีตีเขาไม่เข้า
เหลืออีกสองเหลืออีกสอง
แต่กูว่ากูว่าแคปพิคอนคือจังหวะสโตกมันดีมากเลยนะ แล้วมันมีท่าปิดเยอะ
จะถือไม่ไหว
แต่เมื่อกี้อาเชอร์ดินกูกูคิดว่าบวกสองจริงตอนแรก
เจ็ดแปด skill
กูเลย
ทำอะไรครับ
นิวโฮปเอาวิดดอมขึ้นมือครับ ได้ไหม
อัพเลย
โอเคผ่านละ
น่าจะจบ
ตู้นี่ไงตู้ไหนไปไหนแล้วโดนมึง
คอมกลับแหวบ
สามสี่สามสี่
ตีคนไหน
เอาสักคนหนึ่งเนี่ยเอาคนติดติดมันติดควร ไม่ได้ พลังยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
อันนี้เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่ยกมาบีตี
ไม่ยกไม่ยก
ถ้าโดนลอสก็ยี่สิบเอ็ด
โดนตีโดนทะลวง
ประประกาศอีกหนึ่งประกาศ ประกาศอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ อ่ะบริเวณทางด้านหน้าเวทีครับเป็นการ slinging กับทาง Grandmaster นะครับ
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ซึ่งพิเศษมากๆสำหรับงานนี้นะครับการ slinging ในครั้งนี้เนี่ย
โดน lock up แก้ lock up เอากลับคอ
จะ มี การ์ดใหม่ในชุด Tuxedo เพิ่มมาด้วยนะครับผมสำหรับ
ฮะ
ของ ทาง Grandmaster ของเรานะครับจะมีการ์ดชุด Tuxedo เสริมเข้ามาด้วยใครที่อยากจะรู้เทคการ์ดในชุด Tuxedo นะครับ
โยบาบี
อ่ะให้มา slinging กับทาง Grandmaster ได้นะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆครับเพียงท่าน ซื้อสินค้า
ไม่ได้โอ้ย
กับทางบริษัทครบทุกๆ หนึ่งพัน บาทมีสิทธิ์ slinging กับทาง Grandmaster ได้หนึ่งครั้งครับผมอ่ะ
น่าจะแพ้แล้วล่ะ
ก็ขอให้ท่านเนี่ย
โดนถล่ม
นำคูปอง
โอเคครับยอม
มา slinging กับทางทีมงานครับให้เรียบร้อยนะครับ
เป็นคลิปที่ดูไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรแหม
เป็นสิ
โดน lock up